สวัสดีจ้า สาวหม่องกับพาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าจ้า พี่น้องท่านใดถ้าเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ก็ฝากช่องสาวหม่องคนลำมาศได้เด้อจ้า สาวหม่องกำลังจะเข้าโคกเข้าป่ามาหาอยู่หากินหาเห็ดเนาะพี่น้องหมันๆนำกันเด้อจ้า มาเก็บเห็ดกับสาวหม่องเด้อจ้า พาพี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อจ้า จีเห็ดไข่นะพี่น้อง จีน้อยๆนะจ๊ะ เห็ดบวกดอกหนึ่ง เห็ดบวกหมู่นี้เกิดดอกเดียวเด้อจ้ะ บ่เกิดหลายดอกเด้อพี่น้อง เกิดดอกเดียว นี่ จีเห็ดไข่อีกจีหนึ่ง เห็ดบวกดอกเดียว
นี่เฮ็ดอะไรเนี่ย
กำลังงามเลยจ้า เกิดในป่าเพกพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้า มาบัง ดอกกำลังพอกินเลยจ้า ดอกกำลังเป็นจีๆเลยนะจ้า อืมกำลังโผล่พ้นดินเลยจ้ะ นี่ดอก ดอกนี้ดอกหนึ่งอยู่ข้างกันนี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้แฟนสาวหม่องย่างเหยียบเด้อพี่น้อง บ่เห็นย่างมาก็เหยียบเลย มันลีตาพดเว้ย ดอกกำลังจุ่มงามๆเลยจ้า ดอกมันดำหลายย่างมาบ่ดีบ่เห็นเด้เนี่ย อืม ใบใบนี่บัง อืมหอยเพิ่นย่างเหยียบจักว่าไผมา ก่อนคนมาก่อนนี่ละมั้งย่างเหยียบเนี่ย พู้นน่ะ เพิ่นบ่เห็น กำลังดำๆขึ้นมา เลย
น่าเก็บตัว
อีกสองดอกจ้า เห็ดเกิดบ่เป็นหมู่ดอกพี่น้องมันเกิดกระจาย แต่ว่าเกิดไกลๆกันนี่ล่ะแต่ว่าเกิดกระจายหม้องละดอกสองดอกสามดอกนะพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้า พี่น้องสาวหม่องพ้อเห็ดไข่จะดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง เห็ดไข่ขาวจ้า นี่พี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลยจ้า ดอกใหญ่อยู่ อึบ ใส่ละ อึบ ติดอหย่างน้อยโอ้ยพี่น้อง ดอกยังใหญ่เลยจ้า อุ้ยแมงมุมพุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆจ้าบ่ค่อยหมานเห็ดปวกดอกพี่น้อง สาวหม่องมาสวย นี่ได้เห็ดไข่ก็ดีแล้วล่ะพี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเห็ดไข่เด้อ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง พุ่นน่ะเดี๋ยวสาวหม่องจะให้เบิ่ง พุ่นน่ะจ้า ดอกกำลังงามเลยจ้า ป่นอิ่มเลยเด้อนะพี่น้อง หน่วยบักเล็บแมวบ่ทันได้สุกเลยพี่น้อง ประมาณเกี่ยวข้าว นั่นละเดือนพฤศจิกาก็สิสุกพอดีเนี่ยจ้ะเล็บหน่วยเล็บแมว พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า มันเกิดกับอุ้มหญ้านะพี่น้อง เอายากน้อยๆนึงจ้ะ หญ้าจะเกาะ นี่จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า อยู่รอกระต่ายอีกแล้วพี่น้อง กระต่ายสาวหม่อง เห็ดเมาไหมน่าจะเป็นเห็ดกินได้เนาะพี่น้อง เกิดหลายอีหลี เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่พี่น้อง แต่มันเป็นเห็ดเมาเด้อจ้า กินบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดตายเบี้ยเด้อจ้า เห็ดแปลงเกิดอยู่ในป่าอุ้มหนามพุ่นนะพี่น้อง สาวหม่องเกี่ยวได้บ่เนี่ย อุ้ยแตกเบิดแล้ว เกิดอยู่ในอัน หนามหญ้าพุ่นนะ อึบโอ้ย ดอกก็แข็งดีอยู่ดอก แต่ว่ามันเกิดอยู่ในหญ้าพี่น้องจ้า เอาได้อยู่ดอก นี่จ้ะ นี่ ขณะนี้สาวหม่องออกจากป่าแล้วพี่น้อง ก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วจ้า ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหม่องนำในเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวยแล้วเนาะ สาวหม่องก็ย่างออกมาหารถมอเตอร์ไซค์แล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง